สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ดาวพุธย้ายครั้งนี้ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ดาวพุธย้ายมาเพื่อผลักดันและส่งเสริมสิ่งดีๆมาให้กับท่านนะคะ มีข่าวดีๆเข้ามา อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันได้เลยค่ะ ดาวพุธย้ายในวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยายนนะคะ ดาวพุธย้ายครั้งนี้จะมาอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะดีและเด่น จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตา มีโชคลาภทั้งด้านการงานและการเงิน นะคะ เงินบางอย่างไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มา ไม่คิดว่าจะสำเร็จสำหรับบางเรื่องกลับสำเร็จ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านนั้นรายจ่ายมากกว่ารายรับ เรียกได้ว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยายน ท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น แนะนำนะคะในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านมีเป้าหมายด้านการเงินนะคะ ให้ท่านรีบลงมือทำจะสำเร็จ สำหรับท่านใดที่ตั้งใจจะขอกู้ยืมเงินจากใครก็ตาม หรือตั้งใจที่จะกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน ให้ท่านนั้น รีบเร่งดำเนินการเตรียมเอกสารให้พร้อม ตรวจเช็คเอกสารก่อนที่ท่านจะยื่นเรื่อง โอกาสสูงมากนะคะ ที่ท่านจะทำสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงิน ถึงจะไม่ได้รับอนุมัติในช่วงระยะเวลานี้ แต่ภายในเดือนกันยายนนี้ท่านจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอน ในช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าใคร เช่นพ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ หรือแม้แต่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ เรียกได้ว่า ดวงการเงินของท่าน หรือแม้แต่การงาน ที่บอกมาเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ตลอดทั้งเดือนกันยายน ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ยิ่งพูดยิ่งได้ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อย่านั่งอยู่เฉยๆ อย่ามัวแต่ให้โอกาสเข้ามาหา ท่านจะต้องเดินออกไปหาโอกาส ท่านจะต้องเป็นฝ่ายเดินออกไปหาลูกค้า สำหรับท่านใดที่เป็นเซลล์ เป็นซื้อมาขายไปต่างๆนะคะ งานของท่าน ตรงกับรูปแบบใด ให้ท่านรุก อย่ามัวแต่นั่งรับ อย่ารอให้ลูกค้าเข้ามาหา นะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น อย่านิ่ง อย่าเฉย หากตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรเป็นพิเศษให้ท่านรีบพูดคุย ก่อนที่ท่านจะเข้าไปพูดคุย วางแผนเตรียมซ้อมคำพูดให้ดีๆนะคะ มีเอกสารประกอบการพูดด้วยยิ่งดี เพราะท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์สำหรับท่านใดที่ค้าขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน ช่วงนี้ขยันนะคะ จัดโปรโมชั่นไลฟ์สดบ่อยๆ ค้าขายอย่าคิดเล็กคิดน้อย หากท่านนั้นค้าขายด้วยใจให้ใจลูกค้า นึกถึงลูกค้าเป็นหลัก ยอดขายของท่านบอกเลยว่ายอดขายพุ่งกระฉูด มีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ปากมีเสน่ห์หน้าตามีออร่า ชวนมอง ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ และที่สำคัญให้ท่านพูดคุยกับลูกค้าเอง อย่าให้ลูกน้องบริวารพูดคุยหรือว่าขาย ขายแทนให้ท่านพูดคุยเอง เพราะว่าท่านปากมีเสน่ห์ พูดอะไรออกไปลูกค้าเขาก็ชอบ อย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้าก็พอนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎนั้น หากท่านนะคะทำคุณงามความดีเรื่อยมา และชอบทำดีซื่อสัตย์ต่องาน ต่ออาชีพ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นทันตา แต่หากท่านทำไม่ดีคิดไม่ซื่อนะคะ ท่านจะสูญเสียเงินทอง เสียทรัพย์สินเงินทอง เสียโอกาสดีๆ เสียงานเสียการ เสียชื่อเสียงถึงขั้นที่ว่าโอ้โหโดนถล่มเละ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามีคนจ้องจับผิดท่านอยู่นะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น เดินทางแล้วดีด้วย มีข่าวดีจากการเดินทาง ท่านจะมีการติดต่อกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ จะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา จะได้พบเจอกับคนที่ท่านรู้จัก แต่ไม่ได้เจอมานาน ต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ตัวท่านเองนะคะ การงานนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย เพราะว่างานบางงานกว่าจะสำเร็จนั้น ท่านจะต้องออกแรงมากกว่าคนอื่น ต้องใช้ความอดทนสูง แต่ด้วยตัวท่านเองในช่วงระยะเวลานี้ พลังงานมาเต็มปัญญาเปิด ต่อให้ยากแค่ไหนท่านก็ไม่หวั่น ไม่กลัวงาน สู้งานมากขยันขันแข็ง ส่งผลให้ได้รับความสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้น ช่วงนี้ท่านขยันอดทนหาเงินเก่งมาก ไม่ค่อยอยู่นิ่งถึง เรียกได้ว่าใจถึงกล้าได้กล้าเสียนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ อย่าคิดเร็วทำเร็วจนเกินไป ระวังจะตัดสินใจผิดพลาด ให้ท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุมสำหรับการตัดสินใจ ต่อมาให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้จะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านด้วย ให้ท่านช่วยเหลือคนอื่นด้วยเหตุด้วยผล อย่าช่วยเพราะสงขารสงสาร ไม่ไหวอย่าฝืนเด็ดขาด ระวังนะคะ ท่านจะเดือดร้อนเพราะการช่วยเหลือคนอื่น อย่าไว้ใจคนมากในช่วงระยะเวลานี้ ข้อดีนะคะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยายน หากท่านกำลังรอคอยสิ่งใด ท่านจะได้มาและได้รับข่าวดี มีดวงได้สิ่งของที่ท่านนั้น พึงพอใจ รายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ไอเดียใหม่ๆในการหาเงินจะเข้ามา ท่านมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน เป็นช่วงที่ท่านนั้นไหวพริบดี รู้ทันคนอื่น มองขาดอ่านใจคนแม่น แต่ระมัดระวังจะเสียรู้คนที่ท่านไว้ใจ คนที่ท่านสนิทสนมให้มากๆ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บอกให้ท่านระวังแต่ไม่ต้องระแวง แค่ว่าอ่าอย่า อย่าเชื่อใจเขามากก็พอ โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญ เรื่องเงินเงินทองทองด้วย ช่วงนี้เหมาะแก่การออกงานและออกพบปะผู้คนค้าขายออกบูธนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าการการงานนะคะ ถือว่าราบรื่นขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้ที่สำคัญ บางอย่างปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ช่วงนี้ท่านจะแก้ไขได้ อะไรก็ตามที่ยากๆขอเพียงท่านนั้นมุ่งมั่นตั้งใจทำ สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะ ยังคงเหนื่อยแหละ แต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยและประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งมาก และมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา มีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือด้านการเงินก็จะสำเร็จ มีดวงได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านอาจจะเป็น สิ่งของมีราคา นิดนึงนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นของที่ไม่มีค่า ไม่มีราคา แต่จะเป็นสิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจ มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ค่อนข้างที่จะเด่นติดต่อสื่อสารมีข่าวดี สำหรับท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ เซอร์วิสรับซ่อมรับเหมาต่อเติม ให้คำปรึกษาในช่วงระยะเวลานี้ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่างานเพิ่มขึ้น แต่ว่างานเด่นมาก แต่รายรับของท่านนั้นจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา บางท่านนะคะ บางงานเหนื่อยไม่มาก แต่รายรับจะมาก ต่อให้ท่านทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ ไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย การเงินก็ถือว่าท่านจะหมุนได้คล่องขึ้นนะคะ หากอยากได้เงินจากตรงไหนอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ขอเพียงท่านลงมือทำ ไม่นั่งรอนอนรอโอกาส แล้วท่านจะได้เงินนั้นมาแน่นอน คนรอบข้างจะให้การช่วยเหลือท่านนะคะ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ คำว่า ได้เงินของแต่ละท่านมากน้อยจะแตกต่างกันออกไปนะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยเพราะว่านี่เป็นดวงรวม แต่บางท่านอาจจะไม่ได้เงินแต่อาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับงานบางท่านอาจจะใช้คำว่าขอให้มีข่าวดีเกี่ยวกับงานก็ถือว่าหายเหนื่อยและชื่นใจนะคะเหนื่อยไม่กลัวกลัวไม่มีงานทำสำหรับบางท่านนี่คืออุดมคติเลยนะ นี่คือคติประจำใจไม่ใช่อุดมคตินี่คือคติประจำใจนะอุปสรรคและปัญหาจะมีมาไม่ขาดแต่ท่านจะแก้ไขได้โดยภาพรวมค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆสองเรื่องนะคะหนึ่งก็คือว่าการเงินรายรับของท่านจะเข้ามามากกว่าช่วงที่ผ่านมามีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึงมีโชคลาภด้านการเงินด้วยสองการเงินการงานดีขึ้นมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆแต่ว่างานยังคงเหนื่อยมากเพราะว่าท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆบางท่านต้องรับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปปัญหามีมาเป็นระยะระยะข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้นะคะข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะหากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคและติดขัดใดๆกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ทำสิ่งใดก็ตามขอให้ราบรื่นอย่าได้มีอุปสรรคและอย่าได้ติดขัดให้มีแต่คนรักและเมตตามีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ